สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAM MEE นะคะ วันนี้ก็กลับมากันอีกครั้งนะคะสำหรับสกิน Wave นะคะทุกคน Wave ไหมคะอ่าคลิปนี้นะคะก็พิเศษมาก มันจะมีกล่องมาให้สุ่มแล้วก็ทำการเก็บกระจกวิเศษเนี่ยนะคะ ไปแลกนะ คลิปนี้ก็ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม กดเปิดกระดิ่งให้เรากันเยอะๆนะคะ เพื่อไม่พลาด ROV คลิปต่อไปแต่จริงๆอ่ะเราก็มีสกิน Wave ที่มันเป็นสกินเดิมเอ่อทุกตัวแล้วแหละ แต่ในกล่องอ่ะที่เขาเอามาขายอ่ะเหมือนเราจะขาดเป็นเอ่อสกินตัวนี้นะคะ แต่เราก็ไม่เข้าใจว่าเอาเข้ามาทำไม ซึ่งมันไม่ใช่กล่องสกิน ซึ่งมันไม่ใช่สกิน Wave นะ คือมันเป็นสกินระดับเอ่อพูดว่าไงดี Ultimate นะคะทุกคน คลิปนี้ก็มารีวิวกิจกรรมให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะ เพราะว่าคือ ROV เดี๋ยวเร็วๆนี้นะคะ ก็จะมี Wave ตัวใหม่เข้ามาแต่ก็ยังไม่เห็น spoil นะ แต่ก็ยังอาจจะแบบไม่น่าเกินเดือนที่ห้านะ เพราะว่าคลิปโปรโมท ROV อะไรอย่างงี้คือแบบว่าอลังการอยู่นะ ตอนสิ้นปี ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ปรับแพ็คใหม่ราคาใหม่ถูกลง และมีมากกว่า ห้าสิบ แพ็คให้เลือกเติมในเว็บ เติมไวมากเข้าภายใน ห้า นาที Golden เติมเกม เติมเกม ROV ถูกคุ้ม ยิ่งกว่าจัดโปรโมชั่น สามารถเติมได้ทั้งบนเว็บและในไลน์เติม ROV บนเว็บเร็วสุดๆ ใช้แค่ Open ไอ ดี ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่มีโกงพร้อมบริการเติมเกมมากมาย เติมได้เติมดีเติมถูกทุกเกมต้อง Golden เติมเกม อย่าลืมมาเติมเกมที่ Golden เติมเกมกันเยอะๆนะคะ สวัสดีวัยรุ่นฟันน้ำนมทุกท่านนะคะ หยุดดูคลิปนี้สักแป๊บนะ เรามีเพจขาย ไอ ดี เกม ROV มาแนะนำนะ ไอ ดี สกิน rare rank สูง rune ครบนะคะ ราคาเริ่มต้นเพียง สามสิบ บาท มี ไอ ดี ให้เลือกชมมากกว่า สองร้อย ไอ ดี นะคะ หน้าเพจนี้เลย ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวเยอะนะคะ ทุก ไอ ดี มีรับประกันให้หลังการขาย และรับซื้อรหัส ไอ ดี ROV ราคาร้อนนะคะ ย้ำว่าราคาร้อนได้เงินทันทีหลังการขายนะ มีแบบไหนทักมาเสนอได้เลยที่เพจ ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์นะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์เพจไว้ให้ที่ใต้คลิปนะคะ ที่กล่องไอเทมนะคะ ซึ่งมันจะเป็น อ๋อ มันเป็นคือมันคือกล่องสกิน Wave X Ultimate เว้ย คือไม่เข้าใจอ่ะ เอาเอา Wave ก็เอา Wave มาเลยนะคะ อ่ะ ก็โดยกล่องนี้นะคะ เป็นกล่องแบบราคา สิบห้า คูปองนะ ซึ่งเปอร์เซ็นต์กระจกวิเศษที่เราต้องเอาไปแลกเนี่ย มันอยู่ที่ ห้าสิบสามจุดหกศูนย์ นะคะ ซึ่งมันแบบว่าพูดว่าไงดีแบบ คือครึ่งต่อครึ่งอะในกล่องราคา สิบห้า คูปองนะคะ อาจบอกแล้วนะ สกินที่ขาดก็จะเหลือแค่เตี่ยวเซียน Ultimate skin เดียวนะ คืออยากให้ทำเป็นแบบ Wave ล้วนมากกว่าเลย เดี๋ยวเราว่าอีก สองสาม วันเนี้ย เดี๋ยว Wave Wave ตัวแบบอะไรนะ เตี่ยวเซียนปะ Wave เตี่ยวเซียน Wave อะไรเข้ามาแน่นอน มาแบบกระปิบกระปอยก่อนนะ ซึ่งราคา wave ยีน่ากับ wave sinestrea เนี่ยมันไม่ได้แพงจนแบบว่าราคาเป็นพันอะไรประมาณนี้นะคะ รอบที่แล้วที่เราซื้อไปราคาอยู่ที่ประมาณ เจ็ดแปดร้อย อะทุกคน ก็ราคาประมาณนี้แหละ ไม่แรงมาก มั้ง ประมาณ เจ็ดแปดร้อย ไม่เกินพันนะคะ แต่ตอนนี้เราใช้กระจกวิเศษตรงเตียวเซียน Ultimate อยู่ที่ ห้าสิบ นะ เดี๋ยวเราจะบอกราคาคูปองด้วยนะคะ แต่สำหรับใครที่อยากคุ้มนะคะ ก็มาสุ่มตรงนี้ได้นะ จะเป็นแบบว่า ลดราคาจาก หนึ่งร้อยห้าสิบ เหลือ หนึ่งร้อยยี่สิบ ก็ประหยัดไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เหมือนว่าจะยิ่งซื้อเยอะก็หมดเยอะนะ สำหรับใครที่คิดว่าจะเอาอยู่แล้วนะคะ เราแนะนำว่าให้ซื้อไปเลยนะ มันจะคุ้มมากกว่า แต่เรายังไม่อยากทำ เออ คือเรายังไม่อยากซื้ออะไรประมาณนี้นะ อันนี้ก็จะเป็น ทูเลนฟอร์เซน เปิดเพื่อเลือกรับหนึ่งสกินถาวร อุ้ย อันนี้ก็น่าสุ่มนะ นี่ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมาลองสุ่มตรงนี้ให้ดูกันนะคะ สัก เออ สักสิบกล่องละกัน คือเราก็อยากรู้ว่าถ้าสุ่มสิบกล่องแล้วเนี่ย เราจะได้กระจกวิเศษเยอะไหมนะคะ อ่ะ กดซื้อไปยี่สิบกล่อง เอ้ย สิบกล่องนะ หนึ่งร้อยยี่สิบคูปอง ตอนนี้เปิดแล้ว ลุ้นละ แล้วมันก็จะเป็นกล่องเล็กๆป่ะ นี่ มาละ อ่ะ เปิดต่อนะคะ ขอแบบว่า นี่ ได้มาสี่ชิ้นนะคะ ถือว่า คือก็ตามเปอร์เซ็นต์แหละเนาะ ไม่ค่อยคุ้มนะคะ คือแนะนำว่าใครจะซื้อก็ซื้อไปเลย เรารู้สึกว่าเสียดายคูปองมากนะคะ ตอนนี้ โอเคค่ะ ช่างมัน เออ มาพูดถึงร้านร้านค้าแลกเปลี่ยนนะคะ ซึ่งเปอร์เซ็นต์มันน้อยมาก คือเราอะไม่แนะนำให้สุ่มอันนี้นะ เราแนะนำว่าแบบว่าถ้ากิจกรรมมาก็ไปซื้อสกินตรงๆเลยดีกว่า ถ้ายิ่งมาแบบว่าพูดว่าไงดี มาสุ่มอะไรเงี้ย มันก็อาจจะหมดเยอะกว่าคนที่ซื้อราคาเต็มนะคะ อันนี้คือแนะนำด้วยความหวังดีนะ อ่ะ สำหรับใครที่อยากรู้ราคานะคะ เราได้ไปคำนวณราคาแบบว่าคร่าวๆมาแล้วนะ คือราคาจะอยู่ที่ของเรานะ ที่แรกเป็น ห้าสิบ ชิ้นนะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ คูปองนะคะ เอ้ย ไม่ใช่ หนึ่งพันห้าร้อย คูปองนะ เออ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย คูปอง แต่เราแนะนำว่าแบบว่าใครที่จะซื้ออ่ะ ก็ซื้อราคาเต็มไปเลยก็ได้นะ พันสองร้อย ไม่งั้นก็รอกิจกรรมที่มันแบบว่าซื้อเยอะลดยับอะไรเงี้ย มันจะคุ้มกว่าประมาณนี้นะคะ คือแบบว่าไม่เข้าใจอ่ะ ช่วงนี้ก็มีสกิน เอ็ดดิเมอร์กลับมานะคะ ก็จะมีสกินตัว เออ พูดว่าไงดี ตัวอะไรเพิ่งเข้ามานะ ซานต้าเพิ่งกลับมา แล้วก็เดี๋ยวเวฟตามมาอีกนะคะ แล้วเดี๋ยวสกินใหม่ก็เตรียมคูปองของคุณไว้ให้พร้อมนะคะ โอเคค่ะ ไว้คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะคะ จะมาบอกมากล่าวอะไรได้ประมาณนี้ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดเปิดกระดิ่ง กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้เรากันเยอะนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ